ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
คนสวยขายดีไหมจ๊ะ
ขายยาสีฟันหมอจุฬาค่ะ
อุ้ย ขี้เล่นนะเนี่ยเราอะ
อ้าว พี่ตั๊กสวัสดีครับ
นี่มานี่ก่อน
โอ้โหยกสปิวเลย
คุยกับน้องก่อนพี่ค่อยไปคุยกับเขา
พี่ล้อเล่นเอ้ยเฮ้ยหมูหนึ่งแต่งตัวดูมีราคีนี่ว่ะ
อืม อยากได้ ลาสี
หยอกหยอกหยอก้
อยากได
อ้วนท้วนสมบูรณ์สบายดีดีวะ
สบายดีอยู่แล้วครับผมว่าแต่พี่เนี่ยยังกินเหล้าหนักอยู่หรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่กินเหล้าแล้วพี่ไม่ชอบ
แล้วบุหรี่อะไรยังสูบหนักอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
โอ้ยบุหรี่พี่ไม่สูบแล้วพี่ไม่ชอบ
พี่นี่คนดีจริงๆเลยนะ ว่าแต่การพนันนะพี่เล่นหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยอันนี้หายนะเลยพี่ไม่ชอบ
ผมถามพี่จริงๆเถอะมีอะไรที่พี่ชอบบ้างไหม
มี
ชอบอะไร
ชอบโกหก
แสดงที่พูดมานี่โกหกหมดเลยเหรอ
มันเลย
ขี้ยก ขี้ยกทางเพศ
เฮ้ยไม่ทั้งเพแล้วพี่ขี้หกทั้งอำเภอเลย